12 ปีที่ผ่านมาสิ่งประทับใจสุดก็เพื่อนๆครับ ก็เวลามีปัญหาอะไรเพื่อนๆก็คอยช่วยตลอดไม่ว่าจะเรื่องเรียน เรื่องงาน หรือเรื่องอะไรก็ตามครับ
ผมก็ประทับใจเรื่องเพื่อนๆครับ มีหลายแบบหลายสไตล์ครับผมบ้าบอแตกต่างกันไปครับ ก็มีความสุขครับที่อยู่โรงเรียนนี้มา
รู้สึกประทับใจตั้งแต่ตอนที่เข้ามาเพราะว่าเพื่อนที่เจอก็คือนิสัยดีมากคอยช่วยเหลือตลอดมีติดขัดอะไรก็ คอยให้คำแนะนำแล้วก็ ให้แบบ คุณครูก็ ช่วยให้แบบปรับตัวกับเพื่อนๆได้ดีครับ
คิดว่าโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่ไม่เหมือนกับโรงเรียนอื่นที่ว่าการสนิทสนมกันของเพื่อนครับผมแล้วก็การที่เพื่อนๆน่ารักกันทุกคนเลยฮะ
มันก็แอบใจหายเหมือนกันที่เราจะต้องไปจากโรงเรียนนี้แล้ว แล้วก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรแบบนี้แล้ว ไม่ได้เจอเพื่อน ไม่ได้เจอครู ไม่ได้เล่นกันแบบนี้อีกแล้ว
ประสบการณ์ที่ได้มาในโรงเรียนนี้ 12 ปีนะครับ ก็มีประสบการณ์ที่ดีมากมายครับ แต่ที่ดีที่สุดคืองานเลี้ยงปีใหม่ครับ เพราะว่าได้มาสังสรรค์กับเพื่อน และได้ดูคอนเสิร์ตด้วยครับ
หนึ่งสองสาม
ข้าพเจ้า จะปฏิบัติตามกฎข้อบังคับ กติกา ของการแข่งขันทุกประการ
กิจกรรมที่ชอบก็คือกีฬาสี College Day อะครับมันเปรียบเสมือนวันชาติของ saint gabriel ที่รุ่นพี่รุ่นน้องได้ร่วมแรงร่วมใจกันทำงานร่วมกันนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยกันมีความสุขไปด้วยกันมีความทุกข์ไปด้วยกันนะครับ
ถึงแม้มันจะแข่งกันแต่สุดท้ายมันก็รุ่นพี่อะไรพวกนี้ก็มากอดคอกันทั้งสนาม แล้วก็มาร้องเพลงเชียร์ด้วยกันว่า We are Saint ก็คือเราเป็นหนึ่งเดียวกันครับ
น้ำเงินและขาวคือดาวตะวัน เป็นสีสำคัญของ saint gabriel เป็นดาวดวงใจธงชัยวิเชียร ให้เรานักเรียนหวังทำความดี
ความจริงเนี่ยวันแรกที่มาสเตอร์ก้าวมาทำหน้าที่ เป็นหัวหน้าระดับก็หนักใจนะครับ ยังคิดอยู่ว่าให้พวกเองจะไล่มาสเตอร์ออกหรือเปล่าวะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพวกเองเป็นเด็กที่มีความสามารถมีศักยภาพสูง นะครับเป็นเด็กที่มีตัวตนเป็นของตัวเองนี่ค่อนข้างมาก ฉะนั้นมาสเตอร์อยากจะฝากไม่กี่คำนะครับ อันที่หนึ่งคือสิ่งที่พวกเธอต้องทำคือความดีครับทำให้คนรู้เลยว่าพวกเราเป็นเด็กดี สองสิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรมสิ่งนี้มันจะทำให้พวกเธอเนี่ยเติบใหญ่และมีอนาคตที่สดใสนะครับและ3ก็คือสิ่งที่เธอต้องจำคือเรื่องของความกตัญญู ถ้านักเรียนมีความกตัญญูจะทำให้ชีวิตเธอเจริญงอกงาม
ตลอดระยะเวลาบางคนก็ 12 ปี บางคนก็ 6 ปี 3 ปี อะไรก็ตามที่เธอได้เรียนอยู่ในโรงเรียน saint gabriel ทุกห้องที่เบเดอร์เข้าไปสอนพวกเธอเบเดอร์จะบอกเธอเสมอว่าไปดูที่หน้าประตูโรงเรียนว่าเขียนว่าอะไร ขอให้เธอทำให้ได้แบบนั้น เธอจบม.6 จากโรงเรียน saint gabriel ไป เธอจะต้องเป็นแสงสว่างของโลก แล้วก็จงให้แสงสว่างนี้ส่งต่อมวลมนุษย์ พวกเธอไม่ใช่แค่เด็ก saint gabriel ที่จบออกไปเท่านั้น แต่เธอคือความหวัง ความหวังของเบเดอร์ ความหวังของคุณครู ความหวังของโรงเรียน แล้วก็คือความหวังของประเทศ เบเดอร์อยากให้พวกเธออดทน มีสติในการใช้ชีวิต แล้วก็ขอพระเจ้าอวยพรพวกเธอทุกคน
นักเรียนม.6 ทุกคนจะต้องระลึกอยู่เสมอว่า เมื่อเราจบไปแล้วปุ๊บเราไปอยู่ที่ใดในสถานะใด เราก็เป็นนักเรียนโรงเรียน saint gabriel ไปช่วยชีวิต นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเขามีสิ่งใดที่เขาเจอในสังคมเขาประสบไม่ว่าจะเป็นปัญหาต่างๆโดยเฉพาะยิ่งปัญหาต่างๆปุ๊บเนี่ย ให้เราคิดเสมอว่าเมื่อเรามีปัญหาตรงนั้น โรงเรียนเราคอยที่จะ ให้ข้อแนะนำให้ข้อแก้ไขให้กลับมาอย่างน้อยโรงเรียนเราก็เป็นสถานที่ให้ความรู้ก็จริงแต่ก็เป็นสถานที่บรรเทาใจ เพราะอะไรไหมครับเพราะเรามีครูที่คอยอบรมสั่งสอนเรามานะครับสามารถที่จะกลับมาเพื่อที่จะปรึกษาหารือเมื่อเราประสบความสำเร็จในชีวิตภายนอก ให้เรากลับมาเพื่อโรงเรียนนั้นจะได้มีโอกาสใช่ไหมครับชื่นชม ในลูกศิษย์ของเราที่มาจบไปแล้วปุ๊บเขาสามารถทำประโยชน์ให้กับสังคมได้ นั้นในโรงเรียนเองครูทุกคนคณะบดีหรือใครก็แล้วแต่ผมเชื่อว่าเราเอาใจใส่แล้วก็ให้กำลังใจกับนักเรียนทุกคน ถ้ามีสิ่งใดก็อยากให้เขากลับมาโรงเรียนมาเยี่ยมเยียนน้องๆมาเยี่ยมคุณครูมาให้กำลังใจหรือมาแบ่งปันความรู้ ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่นักเรียน saint gabriel ควรจะต้องทำตรงนี้ด้วย